สวัสดีครับ มีใครที่กำลังเตรียมตัวจะลาออกจากงานประจำกันบ้างไหมครับ เพราะว่าเดือนหน้านะครับก็เป็นปีใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเตรียมตัวรับโบนัสแล้วก็ไปออกปีหน้าถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะมาแชร์นะครับประสบการณ์ที่เคยลาออกจากงานประจำนะครับมา สาม บริษัทนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็ทำงานหาเงินออนไลน์เนี่ยนะครับมา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ จะมาแชร์นะครับว่าผมผ่านอะไรมานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นนะครับแนวทางในการตัดสินใจว่ายังจะลาออกอยู่ไหมนะครับ ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ผมเซียนเป็ดนะครับ ช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคหาเงินใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีอะไรเนี่ยก็ไปคุยกันใน Facebook Group เซียนเป็ดได้นะครับ ก็เข้าไปคุยกัน มีคำถามมีปัญหาอะไรนะครับ ไปคุยกัน วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการลาออกจากงานประจำนะครับ ออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้มีอคตินะครับ ตั้งแง่ว่างานประจำมันไม่ดีนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมเองเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ไปทำงานประจำที่มันไม่เหมาะกับผมเองนะครับ และนิสัยส่วนตัวของผมเนี่ยไม่เหมาะที่จะไปสุงสิงกับคนเยอะๆนะครับ ผมคือผมไม่ค่อยชอบสังคม ผมไม่ชอบการเมืองในการทำงานนะครับ คือมันจะต้องเป็นแบบว่าคนนั้นคนนี้ก๊กโน้นก๊กนี้อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ คือถ้าเป็นแบบไปโรงเรียนเป็นคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยเออมันสนุกใช่ไหมครับ แต่ไปทำงานเนี่ยนะครับมันอีกเรื่องนึงเลยนะครับ ซึ่งมันเครียดกว่านั้นเยอะนะฮะ ก่อนอื่นนะครับผมเนี่ยเคยทำงานอาชีพแรกเนี่ยเป็น call center นะครับ แล้วก็อาชีพที่สองเนี่ยนะครับเป็นพนักงานที่รถไฟใต้ดินนะครับ ใครอยู่ บี เอ็ม ซี แอล หรือว่าอยู่ บี อี แอล นะครับที่เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ ผม เอส โอ แบตสองนะครับ แบตสองนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็น Station Controller กันหมดแล้วนะครับ และอาชีพที่สามผมก็คือเป็นพนักงานในการบินไทยนะครับ เป็น Ground Staff เป็นตรงที่อยู่ตรงโหลดนะครับ โหลด Controller อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ทำมา สาม บริษัทแล้วก็ลาออกหมดแล้วนะครับ งานประจำเหตุผลของการลาออกเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ ไม่มีความสุขนะครับ ไปทำงานทุกวันเนี่ยเหมือนทรมานนะครับ บีบคั้นหัวใจนะครับ ไม่มีความสุขเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจลาออกนะครับ บอกก่อนว่าพื้นเพของผมนะครับ ไม่ได้เป็นคนรวยนะครับ ไม่ได้เป็นคนรวยแบบเกิดมารวยนะ แล้วก็เลือกงานอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ก็พยายามนะครับ คือจนนะครับ พูดง่ายๆคือจน อันนี้คือไม่ได้พูดแบบว่าชีวิตรันทดบัดซบมาก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ คือจนจริงๆนะครับ จนก็จนจริงๆ แต่ว่าที่รอดมาได้ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าเป็นคนที่พยายามนะครับ กระเสือกกระสนนะครับ ก็คือตะกายขึ้นมานะครับ จากจุดที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็ผ่านมาได้นะครับ เหตุผลของการลาออกเนี่ยก็คือชีวิตการทำงานเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับทักษะที่เรามีนะครับ สิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ เงินเดือนอะไรพวกนี้นะครับ มันไม่ค่อยตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตที่เป้าหมายของเรานะครับ ว่าเราจะต้องมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ยนะครับ มันไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ เราสังเกตก็ได้นะครับว่าพนักงานที่เป็นระดับหัวหน้าของเราเนี่ย เราจะขึ้นไประดับนั้นเนี่ยนะครับ ในสายงานนั้นนะครับ career path ของเราเนี่ยนะครับ เออ เงินเดือนมันเท่าไหร่เหรอ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชีวิตเขาตอนนี้โอเคไหมนะครับ ถ้าชีวิตเขาตอนนี้หัวหน้างานเรานะครับ มันไม่โอเคนะ ก็แสดงว่าบั้นปลายเราก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราโอเคกับสิ่งนั้นเนี่ย เราก็สู้ทำงานเป็นสุดยอดมนุษย์เงินเดือนนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่นิสัยของผมเนี่ยนะครับ ผมพบแล้วว่ามันไม่โอเคนะครับ ใครมีปัญหานี้อยู่เนี่ย ผมเข้าใจดีนะครับ เพราะว่าผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อน แต่เวลาที่เรามีปัญหามีความทุกข์อะไรพวกนี้นะครับ เรามักจะไม่ค่อยชอบโทษตัวเองนะ เราจะชอบแบบโทษชาวบ้าน โทษสภาพแวดล้อม การเมืองเศรษฐกิจอะไรเงี้ย เราชอบโทษไปก่อนนะครับ แต่ผมเนี่ยก็คือผมจะพยายามนะพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ นานขนาดไหนนะครับ ก็ สามสิบ ปีนะครับ กว่าที่จะแบบจากจุดที่แบบว่าค่อนไปทางล่างนะครับ ก็ตะกายขึ้นมานะครับ เริ่มสุขสบายเนี่ยก็เริ่มอายุประมาณ สามสิบ นะครับ เริ่มพอมีพอกินนะครับ แบบว่าไม่ค่อยขัดสนแล้วนะครับกลับมาเรื่องการจะลาออกนะครับ สมมุติว่าเราทนไม่ไหวละ งานประจำมันไม่โอเคละนะครับ แล้วจะลาออกเลยนะครับ เราทะเลาะกับหัวหน้าที่ทำงาน เราโดนหยามอะไรก็ตามนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยจะออกเนี่ยต้องตัดสินใจอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์สิ่งที่ผมเคยผ่านมาก่อนนะครับ ตอนนั้นไม่ได้ถามใครเลยนะครับ ก็คิดคิดเอาเองนะว่าเออมันจะต้องประมาณนี้นะนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเงินสำรองครับ เงินสำรองตอนนี้เรามีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไม่มีเงินสำรองเลยเนี่ยครับ อย่าเพิ่งลาออกครับอยู่ก่อน อยู่ก่อนนะครับ เก็บเงินก่อนนะครับ ถ้าเราทำงานประจำ ทำงานปัจจุบันแล้วนิสัยการออมของเรา นิสัยการใช้เงินของเราเนี่ยมันไม่โอเคเนี่ย ออกไปเนี่ยยิ่งเละเทะเลยครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องมีเงินเก็บเงินออมก่อนนะครับ อย่างของผมเนี่ยนะครับ ผมดูว่าตอนนั้นเนี่ยผมใช้เงินประมาณเท่าไหร่ ตอนนั้นผมใช้เงินประมาณเดือนละหมื่นนึง ผมก็เผื่อไว้อะ เผื่อไว้หกเดือนนะครับ ตอนนั้นผมมีเงินอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับแล้วผมก็ไปดาวน์รถมานะครับ ดาวน์รถซิตี้มา สี่แสน แล้วผมก็มีเงินเก็บอยู่ หกแสน นะครับ ก็เหลือ หกแสน นะผมก็ออกมาเลย เพราะว่ารายได้รายเดือนเนี่ยนะครับ มันก็ได้หลายแสนเหมือนกันนะครับ ก็ใครจะออกมาเนี่ยก็เผื่อไว้ หก เดือนนะครับ หก เดือนที่ไม่มีรายได้เนี่ยนะครับ เราไม่มีรายได้จากงานประจำเนี่ยนะครับ เราสามารถอยู่ได้นะครับ อันที่สองก็คือนะครับ ประกันสุขภาพนะครับ เรามีประกันสุขภาพหรือเปล่านะครับ สมัยก่อนผมใช้ประกันสังคมนะครับ แล้วก็บัตรทอง เผื่อเราเจ็บป่วยนะครับ สมมติว่า หก เดือนที่เรามีเงินสำรองแล้วเราเจ็บป่วยขึ้นมานะครับ เป็นโรคร้ายแรงอะไรเงี้ย เราจะเอาเงินจากไหนมาเข้าโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วยนะครับ อันดับสามก็คือเรามีคนรอบข้างนะครับ พ่อแม่นะครับ ภรรยาสามีนะครับ มีใครที่จะต้องพึ่งเรา ขาดรายได้จากเราแล้วเขาอยู่ไม่ได้ ขาดเราแล้วเนี่ยนะครับ ภาระจะตกไปกับอีกคนนึงทันที เขาจะลำบากทันที มีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเนี่ยก็จะต้องคิดให้หนักมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็อาจจะต้องไปเพิ่มเงินเก็บให้มันมากกว่านี้นะครับ ให้มันแบบเซฟมากกว่านี้อะไรทำนองนี้นะครับ ข้อที่สี่ก็คือหนี้สินนะครับ เรามีหนี้เยอะแค่ไหนนะครับ ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมือถือนะครับ ยิ่งเราแบบเป็นคนชอบสร้างหนี้นะครับ พฤติกรรมนิสัยเราเป็นพวกที่ชอบใช้มากกว่าเก็บเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งลาออกครับ นิสัยแบบนี้เนี่ยนะครับ โอกาสไม่รอดสูงมากๆนะครับ ถ้าเราหนี้เยอะเนี่ยนะครับ ก็แย่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานเนี่ยครับ อย่าเพิ่งก่อหนี้นะครับ เราต้องแยกให้ออกว่าเรามีหนี้สินเยอะนะครับ มีหน้าตาในสังคมที่ดี แต่ว่าหนี้เพียบนะครับ แบบนี้เราก็ต้องจมปักนะครับ คือจะต้องทนทุกข์อยู่กับไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบตลอดไป หรือว่าถ้าเรามีโอกาสนะครับ เราก็อัปเกรดไปเปลี่ยนงานที่มันรายได้มากกว่านั้นนะครับ แต่ก่อนจะออกเนี่ยจะต้องดูด้วยว่าหนี้สินมันเยอะไหมนะครับ ถ้าหนี้สินเยอะเนี่ยอย่าเพิ่งออกนะครับ ก็ไปเคลียร์หนี้หรือว่าให้มันน้อยที่สุดนะครับห้าคือนะครับช่องทางทำเงินเนี่ยตอนที่ระหว่างเราทำงานประจำเนี่ยนะครับเราได้หาอาชีพเสริมไว้หรือเปล่านะครับอาชีพเสริมเนี่ยสำคัญมากๆเลยต้องทำควบคู่กันนะครับผมเนี่ยทำควบคู่กับงานประจำเนี่ยมาตั้งแต่สมัยที่เริ่มต้นทำงานแรกนะครับก็ทำงานเสริมมานะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากมายหรอกครับตอนช่วงแรกๆนะครับก็ต้องใช้เวลานะครับคือความพยายามเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับอดทนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ไปนานๆนะครับพอทำไปทำมาเนี่ยรายได้เสริมมันเยอะมากกว่างานประจำอีกนะครับและมันก็มีเงินเก็บรายได้ของผมตอนที่ผมลาออกเนี่ยครับก็เดือนนึงเนี่ยหกหลักกลางๆนะครับก็ทำให้ผมสามารถออกมาได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องลำบากนะครับถ้าใครที่ไม่มีอาชีพเสริมเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าอย่านะครับอย่าเพิ่งออกนะครับแต่ถ้าใครที่มีอาชีพเสริมแล้วมันรายได้มันมากกว่ามันมากกว่างานประจำไปไกลโขเลยนะครับทีนี้เราต้องมาพิจารณาว่าไอ้งานเสริมที่เราทำเนี่ยนะครับที่มันกำลังจะกลายเป็นอาชีพหลักของเราเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างอย่างเช่นสมมุติว่าเราพึ่งพาในการทำ Facebook เป็นหลักเราลองคิดดูว่าถ้า Facebook มันแบนเนี่ยนะครับเราเหลืออะไรเราจะมีช่องทางทำเงินกับมันได้หรือเปล่าเหมือนเราเล่นหุ้นเงี้ยนะครับเราเก่งหุ้นเราลองคิดดูว่าเออถ้าตลาดมันร่วงหนักเนี่ยนะครับเราสามารถกลับมาได้ไหมนะครับสามารถมีช่องทางอื่นๆหรือเปล่าตอนที่ผมออกจากงานนะครับผมมีช่องทางทำเงินเนี่ยประมาณห้าช่องทางนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับดูด้วยนะครับว่าเออปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็สามารถปิดปัจจัยเสี่ยงให้ได้หมดได้ไหมนะครับและนะครับอาชีพเสริมที่มันรายได้เนี่ยมันเยอะมากกว่างานประจำนะครับมันรายได้สม่ำเสมอมากี่เดือนแล้วสมมุติว่าถ้าเราได้แบบตุ้มเราได้เงินนึกมา ห้าแสน นะครับเดือนที่แล้วเราก็ออกเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราจะต้องดูว่ารายได้เนี่ยเงินมันเข้ามาสม่ำเสมอติดต่อกันประมาณแบบหกเดือนเจ็ดเดือนหนึ่งปีอะไรเงี้ยนะครับจนเรามั่นใจแล้วว่าเออเราสามารถฝากความหวังไว้กับอาชีพนี้ได้มันสามารถหาเงินให้เราได้ไปอีกหลายปีหลายเดือนนะครับถ้าเรามั่นใจตรงนี้เนี่ยเราก็ค่อยออกมาได้นะครับหกนะครับก็คือพอเราออกไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องวางแผนในอนาคตด้วยนะครับว่าเราต้องการจะไปทางไหนนะครับเราจะได้ออกไปแล้วไม่เคว้งนะครับคือออกไปแล้วก็เราไม่รู้จะทำอะไรเราเคว้งเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มตกมันเริ่มดาวแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มีควบคู่กันก็คือเป้าหมายนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับเป็นคนที่ชอบหาความรู้อัปเดตตัวเองเสมอๆนะครับ ยิ่งในปัจจุบันนี้โลกยุคนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันเร็วมาก ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา พอออกจากงานประจำแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นช่วงแรกของผมเนี่ยนะครับ คือเดือนแรกเนี่ยสนุกมาก มีความสุขมาก ตื่นสายนะครับ ไปเที่ยวไหนก็ได้นะครับ มีเงินใช้สบายนะครับ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยความกลัวมันเกิดขึ้นนะครับ ความกลัวมันเกิดขึ้นว่าสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะไม่คงทนและมันก็จะหายไป ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องมีสิ่งที่มาควบคุมก็คือสิ่งที่เรียกว่าวินัยนะครับ เราจะต้องมีวินัยในตนเองว่าเออเรามีเป้าหมายแล้ว เรามีแผนงานจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ต้องไปถึงเป้าหมายนั้นนะครับ คือทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันไม่มีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดขึ้น ถึงมีความเสี่ยงที่มันจะล้มเหลวเนี่ยก็ทำให้มันน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าวันนี้เรามีเงินอู้ฟู่เนี่ยนะครับ เราก็ต้องคิดด้วยว่าต้องมีวันใดวันหนึ่งนะครับที่มันจะตกนะครับ ขึ้นสูงมันก็ต้องตกขึ้นลงนะครับ มีไม่มีเนี่ยมันสลับกันไปเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้ที่ผมเจอมานะครับ คือเดี๋ยวก็พีคเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็พีคเดี๋ยวก็ลงนะครับ แต่ของผมเนี่ยนะครับจะเน้นค่อนข้างจะ play safe ก็คือจะไม่หวือหวานะครับ คือผมจะไม่แบบรวยสุดปุ๊บร้อยล้านนะครับ เจ๊งพันล้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะผมเนี่ยก็คือเนิบนาบเนิบนาบนะครับ แต่อยู่ในระดับที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคที่มันตอบโจทย์นะครับว่าเอองานประจำมันไม่ตอบโจทย์ ผมชอบทำงานแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองค้นหาตัวเองดูนะครับ ลองดูนะครับหกข้อที่ผมบอกนะครับว่าเออถ้ามันเราตอบคำถามในทุกข้อแล้วเนี่ยนะครับ ก็ลาออกมาได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าทำงานประจำเนี่ยนะครับ เข้าเช้าเลิกเย็นแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาที่เราเสียไปเนี่ยนะครับ มันมีค่ามากนะครับในการที่เราหาเงินได้ เวลาแต่นาทีที่เราเสียไปเนี่ยนะครับ มันมีค่ามากกว่าที่เราจะเข้าไปทำงานที่เราได้ fix นะครับ สมมุติว่าเราได้เงินเดือนเนี่ยสองหมื่นเรา fix เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราออกมาเนี่ยนะครับ เราสามารถเพิ่มจาก สองหมื่น เป็น สองแสน นะครับ ด้วยการที่เราทุ่มเทกับมัน แล้วก็พอเราหันกลับไปมองเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเวลาที่ผ่านไปนะครับ มันค่อนข้างเปล่าประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับ ก็ลองดูว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยครับ เราได้ใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดหรือเปล่านะครับ แล้วเรามีความสุขกับมันหรือเปล่าสำคัญนะครับ คือเราอย่าไปโฟกัสที่เรื่องตัวเงิน เราโฟกัสที่เรื่องตัวเงินมากๆนะ มันจะมีความเครียดความทุกข์พอสมควรนะครับ เรามีเป้าหมายเป็นตัวเงินนั้นได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องทำแล้วมันมีความสุขด้วยนะครับ บางคนเนี่ยนะครับได้เงินเยอะก็จริงแต่เครียดนะครับ ไม่มีความสุขเลยนะครับ พอตอนหลังเนี่ยนะครับ ก็เอาเงินที่หาได้เนี่ยนะครับ ไปจ่ายนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ ไปจ่ายในเรื่องของสภาพครอบครัวอะไรพวกนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าเออไม่มีความสุขไปซะอย่างนั้นนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเออแบบไหนที่มันเหมาะสมกับชีวิตเรานะครับ เน้นว่าขอให้มีความสุขนะครับ คนรอบข้างมีความสุขก็พอนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้ก็จะมาสะกิดนะครับ ให้คิดว่าเออจะลาออกนะครับ จะดีไหมนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะครับว่าเออผมว่าทำอย่างนี้ดีกว่านะนะครับ ก็บอกกันได้นะคอมเมนต์ใต้วิดีโอมาคุยกันได้นะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ